ลอกหน้าดินปุ๋ยใบก้ามปู ปุ๋ยธรรมชาติ เมื่อมันหมักหมมอยู่นานๆใบไม้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย เราก็มาลอกกับหน้าดิน ลอกกับหน้าปุ๋ยก็เรียกปุ๋ยหน้าดิน หรือปุ๋ยใบก้ามปู เพื่อเตรียม ไปเพาะปลูก การทำงานก็ ควบคู่ กับการทำคลิปเรียว เหมือนกัน ก็ไม่ให้เสียเวลาทั้งสองอย่าง เราก็ทำงานไปด้วยถ่ายทำไปด้วย เปิดค่าการมองเห็น ใบก้ามปูที่หมักหมมไว้นานๆ ก็กลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติ มีคุณประโยชน์หลายอย่าง ไปเพาะเมล็ด ต้นไม้หรือเมล็ดมะละกอ หรือผักชี หรือผักนานาชนิด หรือพืชนานาชนิด ใช้ใบปุ๋ยก้ามปู ปุ๋ยหมักเนี่ย ปุ๋ยหน้าดินเนี่ย จะเกิดดีมาก ยุงเยอะ ส่วนมากจะใช้ปุ๋ยธรรมชาติ เพาะกล้าต้นไม้ เมื่อโอกาสก็ทำเป็นคลิปยาวไว้ ควบคู่กับการทำงาน การศึกษาหาความรู้ให้แก่ตัวไม่เสียหาย ทำไปด้วยศึกษาหาความรู้ไปด้วย ได้คุณประโยชน์หลายอย่าง ทำงานประจำวัน ทำคลิปประจำวันควบคู่ไปด้วยกัน ขอให้เรามีการบ้านส่ง ยุงเยอะ รู้สึกจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ